หลังจากที่เรานะคะได้ลงขายของใน Shopee ไปแล้ว ทีนี้เราจะดูจากตรงไหนว่ามีลูกค้าได้สั่งซื้อสินค้าของเราแล้วนะคะ วิธีการตรวจเช็คว่ามีลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้าของเราแล้วหรือยังนะคะ ก็จะดูด้วยวิธีนี้นะคะ โดยขั้นตอนแรกเลยให้เข้าไปที่แอป Shopee ได้เลยค่ะ พอเข้าสู่แอป Shopee ให้กดตรงการแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ พอเข้าสู่ในส่วนของการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนจะมีสองฝั่งนะคะ คือฝั่งซ้ายมือเป็นการแจ้งเตือนฝั่งผู้ซื้อ ส่วนฝั่งขวามือเป็นการแจ้งเตือนฝั่งผู้ขาย ซึ่งเราเองเนี่ยเป็นผู้ขาย เมื่อต้องการเช็คว่ามีลูกค้าสั่งสินค้าของเราหรือยัง ก็ให้เรานะคะดูตรงฝั่งการแจ้งเตือนฝั่งผู้ขายเป็นหลักนะคะ ซึ่งถ้ามีจำนวนตัวเลขและวงกลมสีส้มอยู่แบบนี้นะคะ แสดงว่ามีข้อความแจ้งเตือนมายังผู้ขายนั่นเองค่ะ ของดาเนี่ยตอนนี้มีวงกลมเป็นเลขสอง นั่นแสดงว่ามีสองข้อความ ก็ให้กดเข้าไปดูการแจ้งเตือนได้เลยค่ะ ส่วนของการแจ้งเตือนฝั่งผู้ขายก็จะมีการแจ้งเตือน อัปเดตคำสั่งซื้อ คะแนนร้านค้า สินค้า Seller Balance Marketing Center สถิติร้านค้า ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลจาก Shopee นั่นเองค่ะ ถ้ามีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะ การแจ้งเตือนจะอยู่ในส่วนของอัปเดตคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ ซึ่งดามีการแจ้งเตือนอยู่สองรายการก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วจะเห็นว่าการแจ้งเตือนอันแรกจะเป็นการแจ้งเตือนว่าสินค้าที่ดาได้จัดส่งออกไปแล้วนั้น สินค้าถูกจัดส่งถึงลูกค้าเรียบร้อยแล้วกรณีที่ขึ้นการแจ้งเตือนแบบนี้เนี่ยไม่ใช่การสั่งซื้อสินค้าจากลูกค้านะคะ ส่วนการแจ้งเตือนอันที่สองนะคะ มีลูกค้าได้สั่งซื้อสินค้าของดาแล้วนะคะ ซึ่งจะมีคำว่ากรุณาทำการจัดส่งสินค้ากับ Standard Delivery นะคะ ถ้าลูกค้าได้กดสั่งสินค้าของเราแล้ว และทาง Shopee ได้อนุมัติคำสั่งซื้อแล้ว การแจ้งเตือนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือแจ้งเตือนเพื่อให้เรานะคะดำเนินการจัดส่งสินค้าไปยังผู้ซื้อนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่ามีผู้สั่งสินค้าของเราแล้ว ลำดับต่อไปเราก็ทำการนัดส่งสินค้ากับทางบริษัทขนส่งนะคะ และก็ปริ้นใบปะหน้าเพื่อนำมาแปะตรงกล่องที่เราแพ็คสินค้านะคะสำหรับการนัดส่งสินค้ากับทางขนส่ง และการปริ้นใบปะหน้าเนี่ย เดี๋ยวดาจะเอามาพูดในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ